อปริหานิยธรรมเจ็ด ซึ่งเป็นธรรม ที่เป็นไปเพื่อความเจริญเพียงแค่ฝ่ายเดียว ซึ่งเป็นหลักการในการของผู้บริหาร ตั้งแต่ครอบครัว ชุมชน จังหวัด และก็ประเทศชาติ เป็นหลักธรรมที่สร้างความรักความสามัคคี ความมั่นคงให้เกิดขึ้นแก่ทุกคนในบ้านเมือง ข้อที่สาม ซึ่งเป็นข้อที่บัญญัติเอาไว้ว่า ไม่ล้มล้าง ไม่ยกเลิก บัญญัติใดที่ บรรพบุรุษ บัณฑิต ได้บัญญัติเอาไว้แล้ว อันเป็นไปเพื่อ ประโยชน์ เพื่อการส่งเสริม ความรักความสามัคคี สร้างความสงบสุข แก่ครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติ บ้านเมือง เพราะถ้าหากว่าเราไป ล้มล้างบัญญัติซึ่ง บรรพบุรุษ บัณฑิตได้บัญญัติไว้แล้วเนี่ย ก็จะก่อให้เกิด ความวุ่นวาย ความแตกแยก ความแตกสามัคคี ก่อให้เกิดความเกลียดชังขึ้น ทั้งเริ่มตั้งแต่ในครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติ ดังนั้น เราจึงไม่ควรที่จะล้มล้าง สิ่งที่บรรพบุรุษ บัณฑิตได้บัญญัติเอาไว้แล้ว เพื่อความสงบสุข เพื่อความรักความสามัคคีในครอบครัวชุมชนและก็ประเทศชาติ และไม่ควรที่จะบัญญัติ สิ่งที่ขัด ต่อความ รักความสามัคคี ความสงบสุขของบ้านเมือง ดังนั้นสิ่งใด ที่นำไปสู่ความแตกแยก นำไปสู่ความวุ่นวาย นำไปสู่การทะเลาะวิวาทกัน ไม่ว่าจะตั้งแต่ครอบครัวชุมชนและก็ประเทศชาตินั้น เราก็ไม่ควรไป บัญญัติสิ่งนั้นขึ้นมาใหม่ เพราะมันจะสร้างความแตกแยก สร้างความทุกข์ความวุ่นวายขึ้น สร้างความแตกสามัคคีขึ้น แต่ควรที่จะ ปกป้อง รักษา สิ่งที่บรรพบุรุษราชบัณฑิตได้บัญญัติเอาไว้แล้ว เพื่อความสงบสุข เริ่มตั้งแต่ครอบครัวชุมชนและก็ประเทศชาติ เอาไว้เพื่อความรักความสามัคคี ความอยู่ดีมีสุข ของพวกเราทุกคน ดังนั้นสิ่งใดที่เป็นไปเพื่อความเสื่อม เป็นไปเพื่อความแตกแยกเราก็ไม่